ตามปกตินะครับนะก็ไม่มีอะไรเพราะวันศุกร์นี้เราจะปิดสำนวนทั้งหมดในส่วนของแอม ในส่วนของแอมรวมถึงทนายพัฒน์ที่เป็นผู้ต้องหาด้วยแล้วก็ในส่วนของ อดีตสามีแอมรองผู้กำกับนะครับนะก็ทั้งหมดที่เป็นผู้ต้องหาเราเนี่ยเราจะสรุปผลการสอบสวนแล้วส่งสำนวนการสอบสวนให้อัยการทั้งหมดนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ย ในที่ต่อไปเราจะเริ่มดำเนินการ สืบสวนสอบสวนนะซึ่งตอนนี้เรารวบรวมพยานหลักฐานไว้เกือบครบแล้วในเรื่องการดำเนินคดีกับเว็บไซต์แล้วเงิน78 ล้านนะครับรวมถึงในส่วนของโรงงาน อุตสาหกรรมเทรดเดอร์ต่างๆที่เอาไซยาไนด์ไปจำหน่าย นะครับก็จะเก็บในส่วนนี้ทั้งหมดนะครับนะก็จะจบคดีแล้วนะครับ
แปลว่าที่ทนายพัฒน์ไปร้องอันนี้ก็ถือว่าไม่น่าจะมีผลต่อการส่งสำนวน
ก็ไม่มีผล ไม่มีผลในการส่งสำนวนการส่งสำนวนการสวนก็สามารถทำได้ตามปกติส่วนร้องก็ร้องไปนะครับนะ
หนักใจไหมครับกับการที่ทางทนายพัฒน์เขาไปยื่นแบบนี้แล้วทำให้ตำรวจอาจจะทำงานลำบากหรือว่าคดีอาจจะสะดุดไปในช่วงหลังจากนี้ได้
ก็ไม่สรุปคดีครับคดีก็เรามีพยานหลักฐานพร้อมมีพยานหลักฐานที่เชื่อมโยงคดีอาญาก็ต้องเดินไปส่วนที่ร้องก็มีสิทธิ์ร้องก็ทำได้นะครับนะแต่คดีอาญาหยุดไม่ได้นะคดีอาญาก็ต้องเดินไปเพราะว่าที่เราส่งสำนวนเนี่ยใน ฝากขังครั้งที่4นะครับนะพนักงานอัยการก็จะมีเวลาดูสำนวนถึง3ฝากนะก็ทำให้สำนวนการสอบสวนนั้นรอบคอบมากขึ้นนะครับนะเพราะฉะนั้นสำนวนการสอบสวนในคดีแบบนี้นะครับเราหารือทั้ง คณะตำรวจด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของคณะของพนักงานอัยการนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรที่น่าหนักใจก็ไม่กระทบสำนวนการสอบสวนนะครับ
ปัญหาที่ทางทนายพัฒน์เขามีการยื่นมาเนี่ยมันมีข้อเท็จจริงหรือว่ามันมีข้อมูลที่ตำรวจมีอยู่บ้างไหมครับว่าแอมไม่ได้เข้ารับฟังหรือไม่ได้รับทราบข้อกล่าวหาในช่วงจังหวะที่ทางทนายพัฒน์เขาไปร้องทางศาลไว้เนี่ยครับ
ไม่ก็รับทราบข้อกล่าวหาหมดนะครับนะประเด็นที่เขาไปร้องศาลผมไม่ทราบว่าร้องเรื่องไหนแต่ว่าการแจ้งข้อกล่าวหาของแอมเนี่ยเราแจ้งโดยที่มีอัยการเนี่ยมาร่วมรับเราแจ้งโดยที่มีทนายความมาร่วมรับฟังทั้งหมดนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ไม่มีประเด็นอะไรที่เราหนักใจนะครับนะก็ทำภายใต้กรอบของกฎหมายอยู่แล้วนะครับนะก็ดำเนินการ สอบสวนตามหลักประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับนะ
และอย่างการที่ทนายบอกว่าตำรวจเข้าไปบีบทำให้แอมลูกอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวหรอกครับเพราะว่าเราเข้าไปสอบสวนเนี่ยเราก็ขออนุญาตทางท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะครับเราดำเนินการอย่างถูกต้องตามขั้นตอนนะครับเพราะฉะนั้นในการเข้าไปสอบสวนเนี่ยการพิจารณาที่จะอนุญาตไม่อนุญาตเนี่ยอยู่ที่กรมราชทัณฑ์นะกรมราชทัณฑ์เนี่ยเขาก็ได้พิจารณาแล้วนะว่าสภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับและอย่างผมเข้าไปเนี่ยก็ไม่ได้ไปเครียดอะไรนะเขาก็หัวเราะยิ้มแย้มนะครับก็ไม่เห็นมีอะไรและอย่างมิหนำซ้ำแอมเนี่ยก็ยังเป็นคนที่เขียนหนังสือถึงเจ้าที่ราชทัณฑ์เนี่ยเพื่อขอพบผมเองด้วยซ้ำนะครับนะ ผมก็เข้าไปก็ไม่มีอะไรนะครับนะแต่ส่วนหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับแอมเราก็ไม่ทราบนะครับนะแต่ผมก็ว่ามองว่า ส่วนนี้ต้องถามหมอนะต้องถามหมอแต่ในส่วนตำรวจเนี่ยไม่มีอะไรที่ไปเกี่ยวข้องนะครับ
ชุดสืบสวนสอบสวนมีการใช้คำถามหรือว่ามีการกดดันแอมในระหว่างการสอบปากคำที่อยู่ภายในเรือนจำบ้างไหมครับ
เราไปกดดันอย่างไม่ได้นะครับคืออย่างนี้เราสอบสวนเราถามคำถามได้นะครับแต่ส่วนแอมเนี่ยเขาจะตอบไม่ตอบเนี่ยเป็นสิทธิ์ของเขานะครับคืออย่างนี้หลักของการสอบสวนเนี่ยนะครับนะผู้ต้องหาให้การปฏิเสธนะไม่ขอให้การทำได้แต่เรามีที่ถาม เรามีที่สอบสวนนะเราก็ต้องถามเข้าไปถ้าตอบไม่ตอบก็แล้วแต่เขานะครับอันนี้ก็เป็นหลักนี้อยู่แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรในวันที่สอบสวนก็ไม่เป็นไรที่เขาเครียดนะครับนะเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปก็ต้องเป็นเรื่องของทางแพทย์ครับที่ต้องให้ความเห็นต่างๆนะครับครับก็ไม่มีอะไรที่น่าตกใจนะครับมะรืนนี้ก็จะ ปิดสำนวนการสอบสวนนะครับนะ
อย่างสำนวนที่ได้ส่งให้ทางท่านผบ.ตร.ดูบ้าง
คือสำนวนต้องเรียกว่าสำนวนการสอบสวนทั้งหมดเนี่ยไม่ต้องส่งนำเรียนท่านผบ.ตร.เพราะท่านผบ.ตร.ท่านมอบหมายผม ผ่านแล้วท่านตั้งผมเป็นหัวหน้าพนักงานสืบสวนสอบสวนเพียงแต่ผมรายงานความก้าวหน้าให้ท่านผบ.ตร.ทราบเท่านั้นเองนะครับนะแต่ว่าไม่ต้องส่งมาเรียนท่านทั้งสำนวนนะครับนะแต่รายงานผลการปฏิบัติรายงานผลการดำเนินการแล้วก็เสร็จสิ้นก็รายงานให้ท่านทราบในฐานะท่านเป็นผู้ออกคำสั่งนะครับ
เรื่อง120 ล้านนี่หลังจากที่เรามีการแจ้งข้อกล่าวหาเราจะมีแจ้งเพิ่มกับใครอีกบ้างไหมครับหลังจากนี้
ก็วันนี้ก็มีขอมั่นหมายจับเพิ่มเติมในส่วนของคนนอกอีกเพิ่มเติมนะครับนะส่วนตำรวจก็มารับทราบข้อกล่าวหาหมดแล้วเมื่อวานนะครับนะก็เดี๋ยวกำลังดูอยู่ว่ามีใครเกี่ยวข้องอีกไหมถ้ามีก็ต้องดำเนินการเพิ่มนะก็ในช่วงนี้อยู่ระหว่างการ รวบรวมพยานหลักฐานนะครับก็อาจจะ ต้องดูว่ามีใครเพิ่มเติมไหมนะครับเราก็ต้องดูทั้งเรื่องข้อมูลเส้นทางการเงินต่างๆข้อมูลการความเชื่อมโยงต่างๆนะครับ ส่วนนี้คืออย่างนี้วันนี้ถ้าเราตอบว่าหมดแล้วเราตอบไม่ได้เราต้องดูจากพยานหลักฐานนะจนทั้งสุดท้ายนะครับพยานหลักฐานเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลาถึง2 สัปดาห์3 สัปดาห์อันนี้ก็ถือว่าเร็วมากนะครับนะเพราะฉะนั้นเราถึงจะทราบว่าใครเกี่ยวข้องทั้งหมดนะจนถึงจะสรุปปิดคดีได้นะครับครับผมนะ